สวัสดีครับ คุณข้าวหอม วันนี้เรามาทำอะไรครับ
สวัสดีค่ะ มา
ใส่เบ็ดนะครับผม
ใส่เบ็ดค่ะ
โอ้มาใส่เบ็ดนะครับนี่ครับน้องครับริมเขื่อนสิรินธรนะครับผมน้องนี่ป้าหลายเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราใส่เบ็ดกันครับผมกับคุณข้าวหอมนะครับผม เหยื่อไส้เดือนครับผมรอติดตามครับผม คุณข้าวหอมจะได้หรือไม่ได้ครับ นี่ครับวิถีชีวิต คนวิถีชีวิตเด็กบ้านนอกครับผม คุณข้าวหอมใส่เบ็ด โอเคครับผมใส่มาหลายหลังละ โอเค
บ๊ายบาย
เรียบร้อยครับใส่เบ็ดเรียบร้อยครับ คุณข้าวหอม เดี๋ยวตอนแรกมายามกันครับผม วิถีชีวิตคนริมเขื่อนครับชีวิตเล็กน้อยบ้านนอกครับผม คุณข้าวหอมใส่เบ็ดเรียบร้อยแล้วครับ แล้วติดตามชมนะครับผมเที่ยวไปกินไปกับชายเล็กครับผม วิถีชีวิตความสุขของ คนบ้านนอก เด็กบ้านนอก อรุณสวัสดิ์เช้านี้ครับยามเบ็ดครับพี่น้อง วันขึ้นกำลังจะขึ้นครับผม ตามครับว่าจะได้บ่ได้ครับผมเมื่อคืนได้ไป7 ตัวครับผม เลยถ่ายครับบ่ได้เอาไอ้ ไฟมามีไฟ บ่ได้ถ่ายครับเมื่อคืนได้มา7แล้วครับผม ชมครับ หลังแรกครับผมโอ้ ปลาคอครับปลาช่อนครับแต่ใต้ครับพี่ หลังนี้ติดครับผม โอ้เป็นปลานิลนะครับปลานิลปลานิลโอเคครับผมปลานิลใหญ่ เช้านี้ก็ได้มา2 ตัวครับผมเมื่อคืนได้ไป7รวมเป็น9นะครับผมชีวิต ลบ พอได้อยู่ได้กินครับ นิดหน่อยก็ติดบ้านไกลบ้าน ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมครับผมเที่ยวไปกินไปกับชายเล็กครับขอตัวไปทำกับข้าวก่อนนะครับพี่น้อง ขอมีความสุขทุกท่านครับวันสวัสดิ์เช้านี้ยังมีความสุขครับผม ป่นปลา ปลาเบ็ดครับป่น พริกกระเทียม ไข่ จะไปต้มก่อนครับเอาไปต้มก่อนกินกับผักพื้นบ้านครับ มะรุมยอดมะรุมกับหน่วยบักอีหุ่มครับผักมะรุม แล้วก็นี่ครับ ผักขมผักขม มะเขือ ยอดฟักทองครับจากสวนเรา ทุกอย่างไม่ได้ซื้อครับ เดี๋ยววิถีชีวิตบ้านเฮาครับผม ปลาไปต้มกันครับผมแล้วพี่ก็จะไปคั่วครับ
คือเอื้อม
สวัสดีครับสวัสดีครับที่ลูก
สวัสดีค่ะ
มากินข้าวด้วยกันครับผมป่นปลาครับผม
ปันปานะคะ
ป่นปลากับผักลวกผักลวก
ปันปา แล้วก็ ไข่ดาว
ไข่ดาวไข่เจียวไข่เจียว
แล้วก็ผักนะคะแล้วก็ผักกาด
ครับผมผักกาด
แล้วก็ผัก ขี้
มะเขือมะเขือ
อันนี้ อันนั้นมะเขืออันนี้
ใส่มือได้พี่น้อง
ขี้ อันนี้ยาอันนี้ขี้
ขาของเรา ครับปนครับผม
โอเคไว้หมดเสีย
ผมอยากใส่มือด้วย
หนูจะเอาเก็บไว้นะ
ครับมะลุมอ่อนผักอีหุ่มอ่อน ผักนี่บ่ได้ซื้อ เขือ สมผักครับผม ผักลวกดีต่อสุขภาพ ผักปลอดสารพิษ ผักตามหัวตามสวนเฮาเนี่ยดีที่สุดแล้วครับผมพี่น้องเอ้ย เอาไปไหน เอาหัวหน่อย เอาไม่ให้ปูไว้ ให้ปูไว้ลูก
ให้มันอยู่นี่
นะ
มันอยู่ในหนวด ไป
ผักผมเรื่องร้านผัก
เอาเลขหนึ่งค่ะ
ครับผม
ปูจะเอา
รางวัลที่หนึ่งลูก
ปูทานรางวัลนะ
ครับผม
ไม่มีตะเกียบเลย อันนี้ ปูเลขเท่าไหร่คะ เลขเท่าไหร่นะคะ
84ลูก
บอกเทียงนะคะเอา
944
นะคะ
ครับผม
แต่บ้านมันไม่มีนะคะ ใจเย็นนะคะ
ป่นหรือน้ำพริกนี่ กินได้บ่เบื่อครับนี่ โปรดด้วยใส่มือใส่มือ
นี่ขาตา
กระเดาขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
ยอดมะลุมผักอีหุ่ม หอยอ่อนมัน ลวก เสียงไก่ฮ้อง กาด โอ้ จังเผ็ดจังแซ่บ ต้นนี้ ว่าจะใส่ออกหลายแฮง กลางบ้านเต็มเบิด ส้มผัก ตุ้ย